เดี๋ยวพี่จัดการไอ้น้องชาย <coughs> แต่ขอพี่อย่าไปโดนยิงเปิดครั้งหน้าแล้วกันน้องชาย น้องชายมันไม่ตายน้องชาย
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
น้องชายมันไม่ตายน้องชายโอ้โหน้องชาย โอ้ยแบบนี้แย่เลยนะน้องชายแย่เลยน้องชาย ตายหนึ่งน้องชาย แป๊บนึงน้องชาย ตายสองน้องชาย ตายสามน้องชาย กูเห็นนะออกมาเถอะตายห้าน้องเอาไม่ห้าแล้วตายสี่น้องชาย ไม่ต้องช่วยนะน้องชายเดี๋ยวจัดการเอง เดี๋ยวไปกับแพทย์สนามนี่แหละ โอ้ เยอะชิบหายเลย
Regroup and take it down.
นะ อุ้ยน่ากลัวจริงๆ โอ้น้องชายน่ากลัวจริงๆเลยในสนามรบเนี่ย
Objective is under our control. Continue the attack.
เอาน้องชายเอาน้องชายตาย น้องชายตาย
Alpha under control.
เฮ้ย hello man โอ้ตายแล้วโอ้ ตายหมดเลยยังมี ตายหนึ่งน้องชาย ตายสองน้องชาย สวยเพื่อนดันไปดันไปดันไปอุ้ย ตายหนึ่งน้องชาย อุ้ย น้องชายแตกหนึ่งน้องชาย น้องชายมึงระวัง แตกหนึ่งน้องชายโอ้โหกูแตกน้องชายตายสองใครฆ่าไม่รู้ไม่ใช่กู น้องชายคุมโซนน้องชายยิงมันก่อน น้องชายคุมโซนก่อนน้องชายเก็บกระสุนก่อนน้องชาย อันนี้ใครอันนี้ไม่ใช่ทีมกูด้วยวะมึงไม่ใช่ทีมกู
Bravo 1.
ระวังด้วย อุ้ย กูว่าแล้วเพื่อน ตายหนึ่งเพื่อน
Allied troops launching an assault on objective
ตายสองเพื่อนหมอตาย เล็งอะไร โอ้ย SMG โอ้โหตาย ตายคู่ไปดิ ไม่ทันได้ออกอาวุธแล้วพวกคุณอะ
Deploy.
ตาย
Objective Bravo 2.
มีสูตรใหม่แล้วเว้ย มีสูตรใหม่แล้วครับ ว่าปืนที่แรงที่สุดมันจะ M4 ไอ้
Objective from the enemy. Nice work.
We've passed the
นี่กูดักยิงคิวฟรีด้านล่างก็โอเคแล้วกูไม่ต้องมาลุกมาใช่ไหมเนี่ย
Artillery barrage ready.
Allied troops engaging in
โอ้โคตรเยอะเลย
Strengthen the offensive. Halfway through the battle, troops keep going.
Overload activated! Cover your ears! Thunder's coming!
โอ้โห
Objective Bravo 1 is under attack. Halfway.